วันนี้กำลังจะนั่งรถไปโอ๊กแลนด์นะคะ แสงเข้ามาดูมีแก้มใช่นะคะ นี่ค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันนะคะ นั่งรถไปเฉยๆนะคะ ก็รีดนะคะ รีดไล่น้ำเหลืองนะคะ รีดให้ไขมันที่อยู่ใต้ตานะคะ คนสูงอายุอย่างเรานะคะ ต้อง ต้องออกกำลังกายใบหน้าบ่อยๆนะคะ รีด รีดเสร็จแล้วไล่ค่ะ ไล่เอาไปลงที่ต่อมน้ำเหลืองหลังหูนะคะ แล้วก็หนังตาที่หย่อนคล้อยนะคะ หนังตาที่หย่อนคล้อยมา ไม่เพียงแต่ทำให้เราใบหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ช่วยลดปัญหาด้วยค่ะ อย่าโทษอายุนะคะ อย่าบอกว่าโอ๊ยอายุมากแล้วหนังตาหย่อนคล้อยนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งมีคุณภาพนะคะ นี่ค่ะ ทำให้สายตาดีนะคะ นี่ค่ะ เอานิ้วสองนิ้วเนี่ยค่ะ กลึงไปไล่ไปนะคะ ตรงเบ้าตาพอดีเลยนะคะ ไขมันที่หย่อนคล้อย กระดูกที่หดลงไปนะคะ หดตัวลงไปนะคะ เราจะจับตัว เราจะจับเจอไขมันเลยนะคะ มันทำนะคะ อย่าปล่อย อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว อายุมาก ใช้เวลาดูแลตัวเองนะคะ มันดูแลตัวเอง เนี่ยค่ะ ไปที่ไหน ไปที่หลังหูนะคะ ไปที่หลังหู ไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ สายตาจะ สว่างนะคะ ลดอาการพร่ามัวจากสายตาด้วยนะคะ การนวดหน้าคือการออกกำลังกายให้กับใบหน้านะคะ ถ้าหากว่าเรายกแขนยกกล้ามบ่อยๆ แล้วแขนของเราเป็นก้อนเป็นกล้ามได้ใบหน้าก็เช่นกันนะคะ จะหมั่นเอามาแบ่งปันค่ะ
I'm gonna go into the um, gas station.